ต่อตูใส่เลยเหรอพี่เนี่ย เจ้าก็ใส่เส้นเดียวตัวสายไฟใส่เส้นเดียวเส้นน้อย
อ่ะยกยกยก จะไปไหนครับ
ๆมองเขา
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้หนักหนัก ด้วย มีเสียงด้วย
ตามนั่น
โอ้หนัก สงสัยหนักมากเลยมีเสียงด้วย ไปละ ยังจะยังจะยกอีก ยังไม่ยอม
เอาพี่ตีไข่เอง
เหรอ โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย
อาฟิวเฮาบ่มี
ไม่สนใจละไม่สนใจละ จะไป คนไข่ช่วยพี่ พี่ฟิวละ โอ้พี่ฟิวทำอะไรครับ
ทำไข่วงกลม
โอ้คนไข่จะทำไข่ทอดเหรอลูก ไข่วงกลมเป็นยังไงเนาะไข่วงกลม เหนือครับ พี่เหนือครับ
ย่าดู
พี่เหนือมันจะเจ็บลูก โอ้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  น่ะน่ะน่ะเห็นไหม จะเอาอะไรครับ ครับออกมาครับออกมาพอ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  อ่าเล่นทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้ว มาพอก่อน อ่ะลุกลุกลุกออกมาออกมา
อย่าทำนะลูก
โอ้ยน้อง อาลือนี่อาลือของแท้นี่ พอแล้วครับไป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 หน้าบ้านกันไปไปยกถังน้ำต่อไปไปยกถังน้ำต่อ ไปยกถังน้ำไปเลยไปเลยไปยกถังน้ำต่อเลย
ดูสิ ดู อย่าดู อย่าดูครับ ดู
ครับ
ก็วิธีใส่เอง
โอ้ยเก่งจังเลยพี่ฟิวจะกินข้าวกับไข่เหรอครับโอ้เก่งจังเก่งจัง โอ้ฝั่งนู้นก็หนุนให้กำลังใจสุดๆ
มันสิได้กินอยู่บ่เข้ามื้อนี้